เอาไอศครีม
เอาเผือกเชื่อมแล้วก็เอาไอติมด้วยนะคะ เอาวานิลากับช็อกโกแลตนะคะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตวานิลาด้วย
ช็อกโกแลตไหม
อ่า
ไม่เอาช็อกโกแลตไหม
เอาช็อกโกแลต
เอาลูกเอาช็อกโกแลต
แม่เอาช็อกโกแลตด้วย มีอะไรอีกบ้างคะ
อ๋อ
ไอศครีม
ไอศครีมโอเค
ไอศครีม อ่า
waffle cone โอเค
อ่าโอเคมีอะไรอีกคะ
and เอา squid
ไอเอาเงินเนี่ย
squid โอเค
เอาเงินหนู
เอาเหม็นเหม็นเลยโอเค
อ๋อ
squid เหม็นเหม็น
อ่าโอเคได้ได้
squid and เอา ice
ผัดไหม
ice ice
อ่า
ice with water
อ่า อ่า with water ใช่
เอาน้ำผัดน้ำ
And
ค่ะเอาน้ำค่ะ
เอา rice rice
นี่นะ
เอา rice
อ่า อะไรอีก
น้ำนี่
อะไรอีกคะมี
มันแตก
and
อะไรอีก
น้ำมันเดี๋ยวมันแตก
อ่า
เดี๋ยวมันแตก
ถ้าพริกมันแตก
อ๋อเดี๋ยวจะมันแตกเดี๋ยวมันแตก
And
เอาอะไรดีนะ
เอา
เอาไอ
meatball meatball meatball
เอาไม่เอา
order
เอายัง
อ่าเอาค่ะเอา
note it in the order paper
อ่าโอเคเก่งมาก
โอเคละ
อืม
give order to the waiter
อ่า
Give order to the waiter
ทิ้ง
อ่า อ่าให้ใคร เดี๋ยวเราจะดู
waiter อ่า
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะทำแล้วนะไหนดูเมนูหน่อยนะคะมีอะไรมั่ง เดี๋ยวทำรายการที่หนึ่งนะคะ
นี่นะ
อ่าปิ้งปิ้งอ่ะ อ่ะ
นี่คือนั่ง
อ่า นั่งนั่งนั่ง อ่าสั่งสั่งมีผลไม้ไหมคะ
เอาดุไหม
อ่าเอาผลไม้ด้วย
เอา pineapple
อ่าแม่สั่งแล้วแม่หมูสั่ง
pineapple watermelon and guava
อ่า โอ้โหท่านี้ ได้เลย
order นะ order โอเค
อ่าแม่สั่งแล้วนะ
order it
โอเคไหม
อ่าโอเคค่ะโอเค
โอเค โอเคค่ะ
ประกันเอาไอศครีมไหม
โอเคเอาค่ะ อ่า
จะเอาไอศครีม
ใช
ประกาศไอศค่รีมไหม
เอาค่ะเอา
ช็อกโกแลตอ๋อ choc chip อ๋อวานิลา
อยาก
อ๋อวานิลาโอเค
วานิลา
โอเคโน้ตไปtake note
เขา อยู่ด้านใน วัดตรงข้างในอ่ะ
เออ
อืม
ด้านข้างใน
อ่า
ไอศครีม in waffle cone or in a cup อ๋อ in the cup โอเค
ครับอ่าเด็กครับ
อ๋อโอเค
อ่า
give order to the waiter.
อ่ามา
อาบน้ำ
อ่าน้ำ
อาบน้ำใส่ชุด
อาบน้ำ